อย่าหาทำ เมื่อมีกล้องวงจรปิด อย่าติดกล้องไว้ตรงที่นกจะทำรัง เพราะจะมีรังนก อย่าติดกล้องหันเข้ากำแพง เพราะจะเห็นแต่กำแพงเท่านั้น ห้ามพากิ๊กมาคอนโด เดี๋ยวเมียรู้ ถ้าติดกล้องในห้องนอน อย่าลืมปิด เดี๋ยวจะเจอผีผ้าห่ม อย่าติดกล้องวงจรปิดในห้องน้ำ
เฮ้ย ฉันคุยกับใครอะ
ห้ามพูดความลับต่อหน้ากล้องวงจรปิด
ที่เดิมไง เฮ้ยไม่ต้องกลัวไม่มีตังค์หรอก กูซ่อนเมียไว้มันไม่เคยเจอ อยู่ใต้เตียง ใต้เตียงเลยไม่เคยเจอกูซ่อนดี
เพราะกล้อง
โอเคคืนนี้เจอกันเพื่อน
บันทึกเสียงได้ อันตรายถึงชีวิต WIOT 1017 ภาพสีชัดทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ด้วยความปรารถนาดีจากวาตาชิ